ถ้าเจ้าแพ้ อย่ามาโทษข้าล่ะ สาวกที่อยู่ในขั้นสร้างรากฐาน ที่เพิ่งเลื่อนขั้นเป็นขั้นแก่นปราณ มีพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแบบนี้เลยเหรอ แต่ผลของการดวลในครั้งนี้มันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คาถาน้ำแข็ง ฟ้าคำราม หลบไป ฮึ ให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าเจ้าจะหลบยังไง พายุหมุน ฮึ <laughs> ทำได้แค่นี้เหรอ อยู่ไหนกัน น้ำแข็งทมิฬ อะไรน่ะ หลินกู่จิ้ง เจ้าบังคับให้ข้าขึ้นไปบนฟ้าเองนะ อุ่นเครื่องเสร็จแล้ว มาตัดสินกัน ดอกไม้ไฟ หยุดดิ้นรนอย่างเปล่าประโยชน์ได้แล้ว ลูกไฟของฉันสามารถทะลวงได้กระทั่งภูเขาและเหล็ก กลอุบายของเจ้าไม่มีประโยชน์อะไรเลย เสี่ยวเซิน ไม่ต้องห่วงข้า คิดหาวิธีจัดการกับเธอซะ ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อเท่าใด เราจะยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้น ไม่ ข้าไม่สามารถทิ้งเจ้าได้ ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ข้าไม่สามารถต่อสู้ระยะยาวได้ วิธีเดียวในตอนนี้ก็คือ การยืมพลังทางจิตวิญญาณของเจ้า เพื่อที่เจ้าจะสามารถเปิดใช้งานความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าได้ชั่วคราว เสี่ยวเซิน หุบปากแล้วฟังข้า ข้าเชื่อว่าเจ้าจะชนะอย่างแน่นอน พวกเจ้า ยังมีเวลามาทำเรื่องแบบนี้อยู่อีกเหรอ เสี่ยวเซินส่งพลังมาให้ข้า จู่ๆเขาก็ระเบิดพลังวิญญาณออกมา เทียบได้กับอาณาจักรวิญญาณแรกเริ่ม เป็นไปได้ยังไง จะใช้น้ำแข็งไล่ตามข้าขึ้นมาเหรอ ฝันไปเถอะ บินขึ้นไป มาดูกันว่าเขาจะไล่ได้สูงแค่ไหน ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไป อ้า ทำไม ข้าแพ้แล้ว ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ตำหนักยาวิทยาลัยเฝิงเทียน ขอโทษข้าเหรอ ใช่ ข้ามาขอโทษที่ก่อนหน้านี้ทำร้ายเจ้า และกักขังสัตว์อสูรของเจ้าไว้ ข้าไม่ควรทำแบบนั้น ข้าขอโทษ อะไรกัน เรื่องมันจบไปแล้ว ข้าไม่สนใจหรอกคุณผู้หญิง แต่ระหว่างการพักฟื้น ข้าก็ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ และพบว่าเมื่อก่อนข้าก็เป็นตัวปัญหาจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนั้น และเจ้า บางทีข้าอาจจะประสบความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคต เมื่อพูดถึงผู้ชายคนนั้น มันไม่ยุติธรรมเลย ที่จะแพ้ให้เขาถึงสองครั้ง อะไรนะ พี่สาวเสียหลาน เจ้าก็ ใช่ บางทีนี่อาจจะเป็นการไหลของลมและน้ำ <laughs> แต่ก็จริงที่ข้าไม่ได้เจอใครแบบเขามานานแล้ว ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ก่อนหน้านี้ กฎของวิทยาลัยเฝิงเทียนคือผู้แพ้ในการดวลยอมรับเงื่อนไขใดๆของผู้ชนะอย่างไม่มีเงื่อนไข บอกข้าสิ ว่าเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร คืนสัตว์อสูรแรดให้จินเล่ย เอ๊ะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันง่ายมาก ข้ารู้ว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำหรือการดวลไม่สามารถเปลี่ยนบุคคลได้ ข้าแค่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าสัตว์อสูรและมนุษย์นั้นเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดกัน และแม้กระทั่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แยกจากกันไม่ได้ ไม่ใช่จุดอ่อน ที่สามารถช่วงชิงหรือแบล็กเมลได้ หากสัตว์อสูรถูกลักพาตัวโดยศัตรู มันจะส่งผลร้ายแรงต่อเจ้าของ ในฐานะเพื่อนของจินเล่ย และหัวหน้าสำนักขุนเซียน ข้าไม่ควรทำแบบนี้ เมื่อเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆ หากมีใครจับอีกาทองคำของข้าไป ข้าเชื่อว่าข้าจะไปหาคนคนนั้น และต่อสู้จนตัวตาย แบบนี้ดูเหมือนว่าข้าจะเป็นหนี้บุญคุณหลินกู่จิ้งมาก ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ ในช่วงที่เจ้าไม่อยู่ นิกายขุนเซียนจะมีกำลังคนไม่พอ <laughs> ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงต้องพักผ่อนเยอะๆ เพื่อให้ฟื้นตัวในอีก 2-3 วัน ให้ตายเถอะ เพราะหลินกู่จิ้งให้ความช่วยเหลือช่วยๆนั่นแหละ พี่จิ้นไม่ต้องกังวล ในอีกไม่กี่วันจะมีการประชุมนิกายอมตะที่จัดขึ้นทุกๆ3 ปี ทุกนิกายและทุกวิทยาลัยจะรวมตัวกันเพื่อแข่งขันและฝึกฝน และในปีนี้ วิทยาลัยเฝิงเทียนของเราเป็นเจ้าภาพ เมื่อปรมาจารย์จากนิกายและวิทยาลัยต่างๆมารวมตัวกัน เจ้ากลัวว่าจะไม่มีโอกาสสร้างปัญหาให้กับหลินกู่จิ้งเลยเหรอ จริงด้วย ถูกอย่างที่เจ้าว่ามา หลินกู่จิ้ง เสี่ยวเซินจะเป็นของข้าไม่ช้าก็เร็ว และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ